สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็พบกับไพทูรย์พารวยเหมือนเดิมนะครับผม งวดก่อนใครรวยบ้างเนาะศูนย์สาม น่าจะมาถึงสามตัวเนาะ เป็นเก้าศูนย์สามผมก็ไปเอาลอตเตอรี่ไว้ ห้าศูนย์สาม สองใบ ก็มาดูวันที่หนึ่งเลยครับผม มาแล้วครับผมใครรอเลขปลดหนี้นะครับผม บินจากกรุงเทพนะครับผม เลขปลดหนี้วันที่หนึ่งเดือนหกหกหกนะครับผมพศนะครับผม บนล่างเลยนะครับผมไม่ได้แยกให้นะ ห้าเก้าสาม เก้าแปด เก้านะครับ เก้าศูนย์สองนะครับผม สองตัวก็เก้าสาม แปดเก้า ศูนย์สองนะครับผม ทางช่องก็มั่นใจสองชุดนี้นะครับผมเก้าสามกับแปดเก้านะ ศูนย์สองก็ไม่แน่นะครับผมชอบทั้งชุดสามชุดนี่แหละ ทางที่ดีให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปทำนายฝันดูก่อนนะครับผม ถ้าฝันแม่นก็จัด ถ้าฝันไม่แม่นก็ผ่านนะครับผม เพราะว่าเงินทองหายากนะครับยุคนี้นะครับผม ของแพงค่าแรงถูกนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยง ตอนลงทุนเราต้องไตร่ตรองให้ดีซะก่อนนะ ครับผม คลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ให้ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยเด้อ ทางช่องก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่องก็จะสัญญาจะหาตัวเด็ดตัวดัง เข้าทุกงวดนะมานำเสนอนะครับผม งวดนี้เลขปลดหนี้ ทางช่องก็มั่นใจอยู่นะ ครับผม ใครกดไลค์กดแชร์ หลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนคิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม ก็สวัสดีครับ
มีอะไร